นิยายเสียงเรื่องกินรีที่รักตอนที่9พี่สาโกรธอดินเหรอคะ ไม่หรอกจะโกรธไปใหญ่เอาล่ะ ไหนขอเราดูหน่อยสิ พันภาษารีบเปลี่ยนเรื่องพร้อมพลิกหน้าหนังสือชี้ชวนกันดูภาพกินรี เหตุใดเจ้าถึงชอบนางกินรีนัก สวยดีค่ะใส่ชุดสวยแถมยังบินได้ด้วยน้ำปั่นชอบชุดแฟนซีแบบนี้จัง น้ำปั่นชี้ให้ดูชุดที่นางกินรีสวมใส่ก่อนจะนึกได้รีบลงจากเตียงวิ่งหายไปข้างนอกไม่นานนักก็กลับมาพร้อมถุงพลาสติก นี่เป็นชุดเก่าของพี่ค่ะพยาบาลคืนให้แล้ว ดีจังนึกว่าจะไม่ได้คืนเสียแล้ว หญิงสาวว่าอย่างดีใจ อย่างน้อยก็ยังมีข้าวของจากเมืองเกิดหลงเหลือ กำลังคิดอยู่เชียวว่าหากต้องใส่เสื้อผ้าของคนที่นี่บินกลับเมืองคงจะลำบากมาก หญิงสาวหยิบชุดนั้นขึ้นมาสำรวจน้ำปั่นมองอย่างทึ่งจัด เหมือนกันเลยพี่สามีชุดแฟนซีแบบนางกินรีด้วย อย่างนี้เขาเรียกว่าแฟนซีหรือ หญิงสาวก้มลงมองเสื้อผ้าของตัวเองพร้อมทวนคำศัพท์แปลกใหม่นั้นและรีบบันทึกลงสมอง ใช่ค่ะ เขาเอาไว้ใส่เวลารำงานโรงเรียนเห็นในทีวีด้วย หรือ แล้วนางรำที่นี่เหาะได้หรือไม่ พันภาษาทำหน้าตื่นเต้นด้วยหวังว่าจะเป็นกินรีเหมือนที่เธอหลุดมายังโลกนี้ ไม่ได้หรอกค่ะแค่รำเฉยๆใครจะไปบินได้จริงๆล่ะคะพี่สาก็ เรายังไงล่ะพันภาษาบอกจริงจังแต่เด็กหญิงหัวเราะคิกคักเพราะคิดว่าอีกฝ่ายล้อเล่น จริงๆเราไม่ได้พูดปด หญิงสาวยืนยันแต่น้ำปั่นก็ไม่ได้ใส่ใจ จากนั้นหญิงสาวก็ซักไซ้เรื่องอื่นจากน้ำปั่น ด้วยความสงสัยใคร่รู้ที่เก็บมานานเกี่ยวกับมนุษย์ ในที่สุดก็สามารถซักถามและได้รับคำตอบอย่างเปิดเผย โดยไม่ต้องเกรงกลัวอาญาจากท้าวสดายุอีกแล้ว พระสุเคาะห้องของสองสาวอย่างแรงเมื่อเห็นว่าสายแล้วแต่ทั้งคู่ยังไม่ยอมตื่น ผันภาษางัวเงียขึ้นมาเปิดประตูด้วยความเคยชินจึงคิดว่าเป็นสุวรรณกินรีพระพี่เลี้ยงมาปลุกแต่พอเห็นหน้าเป็นพระสุเธอถึงกับตกใจรีบปิดประตูปังใหญ่ใส่หน้าหันมาจัดแจงเสื้อผ้าของตัวเองให้เข้าที่แล้วจึงเปิดออกไปใหม่ ชายหนุ่มมองอาการห่วงเนื้อห่วงตัวเกินเหตุของหญิงสาวอย่างหมั่นไส้ ฉันให้เวลา15 นาทีถ้าเธอยังไม่พร้อมฉันจะไม่พาเธอไป ชายหนุ่มบอกเสียงห้วนแล้วพลุนพลันลงบันไดไป 15 นาทีหรือ นานเท่าใดกัน พันภาษาขมวดคิ้วยุ่งแต่ก็ไม่ใส่ใจคิดว่าน้ำปั่นคงจะรู้ อาของเจ้านี่ดุเหลือเกินพันภาษาบ่นก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องน้ำไม่นานนักสองสาวก็ออกมาเจอกับพสุที่กำลังยืนรอด้วยหน้าตาบูดบึ้งและเมื่อเห็นว่าหญิงสาวแต่งตัวด้วยชุดเก่าๆหน้าบึ้งๆก็ยิ่งหงิกหนักกว่าเดิม เขาไม่ชอบใจนักแม้จะดูสวยช่วยขับเน้นผิวพรรณและส่วนเว้าส่วนโค้งแต่มันก็ดูบางเบาจนแทบปิดอะไรไว้ไม่ค่อยมิด ใครใช้เธอแต่งตัวแบบนี้ ก็เราเหลือแค่ชุดนี้ชุดเดียว หญิงสาวบอกซื่อๆไม่เข้าใจว่าชุดของเธอไม่ดีตรงไหนถึงจะไม่เหมือนชาวบ้านก็เถอะ คำตอบนั้นทำเอาพระสุถอนหายใจเมื่อเห็นว่ามันก็จริงของเธอ น้ำปั่น พาไปหาแม่แล้วขอยืมชุดนะแล้วเย็นนี้จะพาไปซื้อที่ตลาด ตลาดเหรอคะเย่ปั่นไปด้วย น้ำปั่นกระโดดโลดเต้นแล้วรีบพาหญิงสาวไปเปลี่ยนเสื้อ ส่วนพันภาษาได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ จนกระทั่งมาเจอพระสุอีกครั้งจึงถาม ตลาดคืออะไรหรือ นี่เธอไม่รู้อะไรเลยหรือไงหมู่บ้านเธอไม่มีตลาดเหรอ พระสุเสียงขุ่นทำให้หญิงสาวชักโมโหบ้างแต่ก็เงียบเสียเพราะไม่อยากมีเรื่องเอาไว้ค่อยหาโอกาสถามน้ำปั่นทีหลังน่าจะดีกว่า พอออกมาข้างนอกบ้านแล้วเห็นม้าตัวสูงใหญ่ผูกรออยู่ก็ร้องบอก ปั่นไปรถกระบะกับพ่อดีกว่าไม่ชอบขี่ม้าเจ็บก้น ว่าแล้วเด็กหญิงก็ผลุบหายไปขึ้นรถกระบะที่เวหากับสร้อยฟ้ารออยู่ก่อนแล้วส่วนพระสุเดินไปจูงแม่ปีบ แม่ม้าสาวตัวโปรดที่พยศนักหนามีเพียงเขาเท่านั้นที่ปราบมันได้ พันภาษาได้แต่มองอย่างตื่นๆเพราะไม่เคยขี่ม้ามาก่อนเคยเห็นเฉพาะมันวิ่งเป็นกลุ่มในป่าหิมพานต์แถมยังนึกสงสารกลัวมันหนักซะด้วยซ้ำ จึงทำท่าจะเดินตามน้ำปั่นไปแต่พระสุรีบดึงแขนเธอไว้ก่อน รถคันนั้นเต็มแล้วมาขี่ม้าเถอะฉันจะพาเธอไปดูสวนองุ่น ถึงก่อนรถอีก ชายหนุ่มไม่รอให้เธอปฏิเสธวงแขนแข็งแรงตวัดยกร่างบางขึ้นหลังม้าได้อย่างสบาย แล้วตัวเองก็ขึ้นขี่ประกบด้านหลัง พันภาษาตัวแข็งทื่อเพราะไม่เคยใกล้ชิดกับผู้ชายขนาดนี้มาก่อน เลยพยายามขยับตัวออกห่างและฝืนตัวเองไม่เผลอพิงอกเขายามแม่ปีบเคลื่อนไหวย่างเหยาะไปบนพรมหญ้าสีเขียว พระสุแอบยิ้มขำในใจกับอาการห่วงตัวของหญิงสาวยิ่งเห็นก็ยิ่งอยากแกล้งแต่อีกใจก็นึกชื่นชมผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเขาแม้จะมากหน้าหลายตาแต่ก็ไม่เคยมีใครแสดงอาการแบบนี้มาก่อน มีแต่จะเข้าหาเขาเสียเองด้วยซ้ำ ดังนั้นความสวยไร้เดียงสาของพันภาษา จึงยิ่งทำให้ความเอ็นดูเพิ่มพูน พระสุแกล้งดึงบังเหียนแม่ปีบแรงๆทำให้ม้ากระตุกจนเธอร่นเข้ามาชิดกับตัวเขา ความรู้สึกว่าบาประหลาดเกิดขึ้นในใจของสาวน้อยเมื่อพระสุตวัดแขนกอดรอบเอวบางไว้แล้วกระซิบข้างหู ถ้าฉันไม่จับเธอไว้เธอคงได้ตกลงไปขาหักแน่ หญิงสาวที่พยายามขืนตัวพอได้ยินดังนั้นก็จำต้องปล่อยเลยตามเลยแต่ดูท่าคนเจ้าชู้คงได้ใจพอไม่ห้ามกลับยิ่งทำหนักขึ้น วงแขนหลวมๆกลับรัดแน่นพันภาษาเลยหยิกหมับเข้าให้แรงๆ จนพ่อปลาหมึกต้องร้องเสียงหลง เธอมาหยิกฉันทำไมเนี่ย ถึงเราจะไม่ฉลาดนักในสายตาของคุณแต่เราก็ไม่ได้โง่เง่าดอกนะที่จะไม่รู้ว่าการทำแบบนี้มันคือการล่วงเกินเรา หญิงสาวพูดเสียงดุ พระสุแกล้งตีหน้าซื่อทั้งที่ถูกจับได้ ล่วงเกินอะไรฉันกลัวเธอตกคนหวังดียังจะมาว่า เราไม่ตกหรอกนั่งได้ พระสุนึกหมั่นไส้ท่าทางถือดีนั้นเลยยิ่งแกล้งกระตุกให้แม่ปีบเดินโยกไปโยกมาหนักขึ้น หญิงสาวหัวสั่นหัวคลอนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่กัดฟันกรอดคิดหาหนทางเอาคืนบ้าง ชายผู้นี้สงสัยจะรู้จักพระธิดาพันภาษาน้อยเกินไปเสียแล้ว ดูสองคนนั่นแปลกๆนะคะ ปกติแล้วดินไม่ค่อยสนใจใครนักแต่กับหนูพันภาษาถึงกับกระตือรือร้นจะพาไปดูสวน รู้ไหมคะตาดินเที่ยวเดินสั่งคนงานให้เตรียมอาหารเอาไว้รอบนกระท่อม แถมยังไม่ยอมให้คนงานตัดองุ่นลูกดกเพราะอยากให้พันภาษาได้เห็นก่อน ซอยฝาตั้งข้อสังเกตขณะมองตามหลังทั้งสองคนไป หนูพันภาษาก็น่ารักดีแต่เขาแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอแฟนเขาจะตามมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นภาว่าขึ้นอย่างเสียดายเพราะเธอเองก็หลงรักความเรียบร้อยน่ารักของพันภาษาไปเสียแล้ว แต่เขาหนีมานี่คะคุณแม่แสดงว่าเขาไม่เต็มใจ แต่ถึงจะหนีมาเมื่อได้ขึ้นชื่อว่าแต่งงานแล้วก็คือหญิงมีสามีแล้วนั่นแหละ ภาวนาอย่าให้เจ้าดินคิดอะไรกับแม่หนูนั่นก็แล้วกัน นภาออกความเห็นทำให้น้ำปั่นที่นั่งฟังอยู่รีบขัดขึ้น อดินเขามีแฟนแล้วค่ะชื่อยายซูซี่ ยามเมื่อพูดถึงรายนั้นเด็กหญิงย่นจมูกยังไม่ชอบใจ ทำไมไปเรียกเขาอย่างนั้นล่ะลูก สร้อยฟ้าหันมาดุ ก็ปั่นไม่ชอบเขานี่คะยายนั่นน่ะตอนหน้าอดินทำเป็นดีแต่พอลับหลังก็ชอบแกล้งปั่น ปั่นชอบพี่สามากกว่า เด็กหญิงทำปากยื่นปากยาว แก่แดดใหญ่แล้วเราพูดจาลามปามผู้ใหญ่ ฮะเรื่องของผู้ใหญ่แต่ปั่นก็รู้นะว่าอดินกับพี่สากำลัง เด็กหญิงทำหน้ามีเลศในก่อนจะเอานิ้วชี้สองนิ้วมาคู่กันแล้วยิ้มแฉ่ง คนที่เหลือบนรถเลยได้แต่ส่ายหน้าหัวเราะ ทางด้านสองหนุ่มสาวเมื่อแม่ปีบพามาถึงเชิงเขาที่มีกระท่อมน้อยรายล้อมด้วยพุ่มกุหลาบ พระสุก็ลงจากหลังม้าแล้วหันไปอุ้มหญิงสาวตามลงมา ครั้นเท้าเล็กๆแตะพื้นเจ้าหล่อนก็วิ่งเริงร่าเข้าไปดมเหล่าดอกไม้ทันที กริยาเหล่านั้นทำให้พระสุเพ้อมองอย่างหลงไหลดูช่างคล้ายกินรีในภาพวาดที่อยู่ท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ ความสดใสของพันภาษาทำให้เขาอดใจไม่ไหวยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้โดยที่เธอไม่ทันได้รู้ตัว แต่อีกคนที่กำลังมองอยู่ถึงกับเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจเพราะพระสูนั้นขึ้นชื่อได้ว่าเป็นเพลย์บอยไม่มีทางหรอกที่จะทำตัวราวหนุ่มน้อยแอบหลงรักสาวในดวงใจอย่างนี้ <coughs> เชนหัวหน้าคนงานที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพระสุ และเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กกระแอมขึ้นทำให้พระสุสะดุ้งรีบเก็บโทรศัพท์แทบไม่ทัน มาเงียบๆพระสุเสียงห้วนปลายตามองเพื่อนมีพิรุธแต่เชนนั้นอมยิ้มรู้ทัน เชนเป็นชายหนุ่มหล่อผิวเข้มมีความสามารถไม่แพ้พระสุเลยทีเดียว แตกต่างกันเพียงแค่ฐานะเท่านั้นเขาเป็นเพียงเด็กยากจนที่ไพวันเมตตาชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเพื่อให้เติบโตมาดูแลไร่สวนที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอันเป็นสมบัติของตระกูลพสุ ถึงจะเป็นเด็กยากจนแต่เชนก็ใฝ่รู้ร่ำเรียนเชี่ยวชาญทางด้านการดูแลเรื่องสวนไร่นาเป็นที่ไว้วางใจของไพวันมากมากเสียจนพสุแอบหมั่นไส้อยู่ลึกๆเลยทีเดียว ผมไม่ได้มาเงียบๆนะครับมาตั้งนานแล้ว แล้วก็เดินเสียงตามปกติแต่คุณดินอาจกำลังให้ความสนใจอะไรบางอย่างมากซะจนไม่ได้ยิน เชนทำท่ายียวนปลายตามองสีหน้าอึกอักของพระสุอย่างนึกขำ ก่อนจะหันไปทางแม่สาวน้อยหน้าหวาน แฟนคุณเหรอสวยมากซะด้วยมิน่าล่ะคุณถึงไม่มีสมาธิ เรื่องของฉัน พระสุเสียงห้วนก่อนจะเรียกพันภาษาเสียงดังจนหญิงสาวหน้าคว่ำละจากดอกไม้แสนสวยเดินมาหา เรากำลังดูดอกไม้อยู่เลย มีอะไรหรือคะ พันภาษาส่งยิ้มให้เชนที่ยิ้มกว้างรับทำให้พสุยิ่งหมั่นไส้หนักขึ้นไปอีก ผมชื่อเชนครับเป็นหัวหน้าคนงานของที่นี่ สวัสดีเราชื่อพันภาษา หญิงสาวกระพุ่มมือไหว้อย่างอ่อนหวาน พันภาษาชื่อเพราะดีนะครับแปลกด้วย นี่คุณพันภาษามาจากกรุงเทพเหรอครับ ปกติแล้วไม่เห็นคุณดินพาใครมาที่นี่เลยแสดงว่าคุณต้องเป็นคนพิเศษแน่ เชนลองเอ่ยอย่างเชิงแต่คนที่ตอบแทรกขึ้นกลับเป็นน้ำปั่นที่เพิ่งตามมาถึง ไม่ใช่หรอกค่ะพี่สาหลงทางกลับบ้านไม่ถูกอาดินก็เลยพามาที่บ้าน หลงทาง ใช่เราหลงทางยังหาทางกลับบ้านไม่ถูก จำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน หญิงสาวบอกขึ้นเชนพยักหน้ารับรู้และรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเมื่อได้ยินว่าสาวสวยตรงหน้าไม่ได้มีความสัมพันธ์พิเศษกับพสุ ถ้ายังจำอะไรไม่ได้ก็อย่าเพิ่งคิดมากเลยครับอยู่เที่ยวต่อที่นี่สักพัก ถ้าคุณพันภาษาไม่รังเกียจผมจะพาทัวร์เองแอวเมืองเชียงใหม่ให้ทั่วซะก่อนค่อยกลับมาก็ยังได้ เชนอาสาพันภาษายิ้มกว้างเป็นการตอบแทนไมตรีจิต จนพสุที่ยืนฟังอยู่รู้สึกขวางหูขวางตาอย่างบอกไม่ถูก ฉันบอกว่าจะพาเธอไปดูไร่องุ่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอไม่จำเป็นต้องรบกวนคนอื่น พสุชักเสียงห้วน เชนลอบองอาการห่วงก้างของพสุอย่างจับสังเกตและนึกอยากแกล้งขึ้นทันทีแต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเขารู้สึกถูกใจแม่สาวน้อยหน้าคมคนนี้เข้าเสียแล้ว ดังนั้นเขาจะไม่ยอมแพ้พสุง่ายๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นลูกของผู้มีพระคุณก็ตาม ไม่เป็นไรนี่ครับคุณพันภาษาเอาเป็นว่าดูไร่องุ่นเป็นหน้าที่ของคุณดินส่วนช่วงเย็นผมจะพาคุณกับคุณหนูน้ำปั่นไปถนนคนเดินในเมือง ดีเลยค่ะน้ำปั่นยิ้มกว้าง แต่ อาดินบอกว่าจะพาพวกเราไปซื้อของที่ตลาดอยู่แล้วนี่คะ ใช่ฉันจะพาสองคนนี้ไปเองเพราะพันภาษาเขาเป็นเด็กในปกครองของฉัน พระสุบอกพลางมองหน้าเชนอย่างเป็นต่อ ยังไม่ทันที่ศึกชิงนางจะเข้มข้นเชนก็พลิกมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งส่งเสียงแจ๋นๆวิ่งมาแต่ไกล พี่ดินขา ลั่นทมหลานสาวคนสวยของผู้ใหญ่บ้านซึ่งหลงรักพระสุมานานวิ่งถลาเข้ามาคว้าแขนของพระสุไปกอด พระสุได้แต่หันไปส่งยิ้มเจือนๆลั่นทมสบายดีเหรอ สบายดีจ้ะสบายแต่ตัวใจไม่สบายเลย เพราะพี่ดินนั่นแหละไม่ยอมกลับบ้านสักที สงสัยไปติดอกติดใจนางพวกสาวกรุงเทพ ลืมลั่นทมไปหมดแล้ว ลั่นทมทำเสียงเอเสียงอ้อนพันภาษาหน้าง้ำทันทีที่เห็นกริยาสนิทสนมเกินเหตุนั้น คุณเชนเราอยากไปดูต้นไม้พวกนั้น ผ่านภาษาชี้ไปยังต้นองุ่นลูกดกซึ่งเลื้อยทอดลงมาตามหลักไม้ที่ปักไว้ ได้สิครับ เชนยิ้มกว้างก่อนจะหันมายิ้มทะเลนใส่พระสุซึ่งได้แต่กัดฟันกรอดไม่กล้าเสียมารยาทผลักลั่นทมออกจากตัว เชนพาพันภาษากับน้ำปั่นเข้าไปในสวนชี้ชวนกันดูต้นไม้อย่างสนิทสนมไม่นานพันภาษาก็เปลี่ยนสรรพนามจากการเรียกคุณเชนเป็นพี่เชนตามน้ำปั่น พี่เชนดูแลเองทั้งหมดเลยหรือ พันภาษามองชายตรงหน้าอย่างนึกจึ้งบ้านเมืองของเธอไม่มีใครต้องปลูกผลไม้กินเองเพราะป่าหิมพานต์อุดมสมบูรณ์มีให้เก็บกินไม่ขาด เมื่อกลับไปบ้านเราจะขอไปสักต้นที่บ้านเราไม่มี ได้สิครับพี่จะสอนวิธีปลูกให้ด้วยแล้วบ้านน้องสาปลูกต้นอะไรบ้างล่ะครับ วันหลังพาพี่ไปเที่ยวบ้างนะ บ้านเราอยู่ไกลมากพี่เชนไปไม่ถึงหรอก แล้วบ้านเราก็ไม่ได้ปลูกผักผลไม้กินเองใครอยากกินอะไรก็ไปหาเอาในป่าแต่บางคนก็อิ่มทิพย์ไม่ต้องกินอะไรเลยแต่เรากับแม่ชอบต้นมักกะลีผลลูกมันสวยดีถึงไม่กินก็เก็บมาชม พันภาษาบอกเสียงใส แต่เชนกลับหัวเราะร่วนเห็นเป็นเรื่องขบขัน น้องสานี่เข้าใจล้อเล่นนะครับ คนอะไรจะอิ่มทิพย์ได้ แล้วต้นมักกะลีผลมันมีแต่ในนิทานเท่านั้นแหละ เชนว่าพลางมองหญิงสาวอย่างเอ็นดู พันภาษาทำท่าฮึดฮัดเพราะเวลาเธอพูดถึงบ้านเมืองตัวเองทีไรพวกมนุษย์ มักเห็นเป็นเรื่องเหลวไหลทุกทีประเดี๋ยวเถอะแม่จะติดปีกติดหางบินให้ดูซะเดี๋ยวนี้เลย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกินรีที่รักตอนที่9นะคะ หากชอบก็อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ